ตอนที่ 5 ส่าหรีสีมรกตขับให้ผิวขาวของนวลเนื้อแก้วดูใสกระจ่างสมชื่อ เมื่ออินลาห่มส่าหรีเสร็จเรียบร้อย นวลเนื้อแก้วก็กลายมาเป็นสาวงามชาวภารตะอย่างเต็มตัว หล่อนไม่มีโอกาสจะได้ซักถามอินลาเกี่ยวกับเขาวงกตในสวนและประตูซึ่งเปิดไปสู่อีกโลกหนึ่งอีก เพราะเมื่อแต่งตัวเสร็จเรียบร้อย นิลปัตก็เดินมาเคาะประตูห้องพอดี อรุณสวัสดิ์ค่ะ ดวงตาของน้องสาวเบิกกว้างด้วยความตื่นตะลึง ตาย พี่นวลห่มส่าหรีแล้วสวยอย่างกับนางสกุลตลา สกุลตลา คราวนี้นวลเนื้อแก้วเป็นฝ่ายเบิกตากว้างบ้าง สาวสมัยใหม่อย่างเธอรู้จักวรรณคดีไทยอยู่แค่ไม่กี่เรื่อง ส่วนมากก็รู้มาจากตำราเรียนนั่นละแถมแต่ละเรื่องยังรู้แบบงูงูปลาปลาอีกต่างหาก แต่ถ้าเป็นวรรณกรรมแปลอย่างสาวนักช็อปหรือแฮร์รี่พอตเตอร์ที่ใครๆทั้งประเทศนิยมอ่านกันแล้วล่ะก็ แบบนั้นน่ะนวลเนื้อแก้วจำเนื้อเรื่องได้โดยละเอียด ดูผิวสีนวลละอองอ่อนมะลิซ้อนดูดำไปหมดสิ้น น้องสาวของหล่อนท่องกลอนชมโฉมนางสกุลตลาให้ฟัง สองเนตรงามกว่ามฤคิน นางนี้เป็นปิ่นโลกา รับรองได้ว่าผู้ชายทั้งบุรสุริยาจะต้องตกตะลึงเมื่อได้เห็นพี่สาวคนสวยของหนู สกุลตลาไหนเนี่ย นวลเนื้อแก้วกระพริบตางงๆ พยายามนึกว่าเคยอ่านวรรณคดีเรื่องนี้หรือเปล่า เป็นคนไทยหรือเปล่าคะ นิลปัตเย้าพี่สาว สกุลตลาก็พระราชนิพนธ์ในล้นเกล้ารัชกาลที่6ไงล่ะพี่นวล ใช่นางเอกที่เป็นลูกสาวฤาษีกับนางฟ้าหรือเปล่าวะ นวลเนื้อแก้วชักเริ่มจะคุ้น ถูกต้องค่ะ นางสกุลตลาลูกสาวของพระฤาษีวิศวามิตร กับนางฟ้าชื่อเมนกา น้องสาวอธิบายอย่างผู้ชำนาญ ต่อมาเธอได้ไปเป็นชายาของท้าวทุสยัน มีพระราชโอรสคือพระพรตที่เป็นต้นกำเนิดของมหาภารตยุทธนั่นไงคะ พระราม พระลักษณ์ พระพรต พระสัตรุดในรามเกียรติ์น่ะเหรอ เห็นดวงหน้าของพี่สาวเต็มไปด้วยความงุนงง นิลปัตก็เลยหัวเราะเสียงใส พร้อมกับบอกว่า <laughs> คนละเรื่องค่ะ คนละพรต แต่ช่างเถอะพี่นวล เดี๋ยวจะงงไปมากกว่านี้ หนูก็แค่เห็นว่าพี่สวยเหมือนนางในวรรณคดี แล้วเรามาอยู่ที่อินเดียแบบนี้ จะเปรียบเทียบว่าพี่นวลสวยเหมือนใคร ก็ต้องสวยอย่างนางสกุลตลานี่ละ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ดีไซเนอร์สาวอุทานเสียงดัง ขณะที่อินลาส่งเสียงหัวเราะคิกคัก เธอไม่เข้าใจหรอกว่าพี่น้องสองสาวคุยอะไรกัน แต่ท่าทางคงจะสนุกไม่ใช่น้อย นี่ถ้าเป็นนายนิมมานน่ะ สงสัยรายนั้นคงจะเปรียบว่าฉันสวยเหมือนมัมมี่ของพระนางอะไรสักองค์แน่ๆ นวลเนื้อแก้วนึกไปถึงน้องชายนักโบราณคดี ที่จนป่านนี้ก็ยังขุดค้นอะไรบางอย่างอยู่ที่ลุกซอร์กับ professor ของเขา มัวแต่ขุดมัมมี่ไม่เลิกอ่ะ แล้วแบบเนี้ยพี่นิมจะมางานหนูได้ไหมเนี่ย นิลปัตทำหน้ายุ่ง ได้สิ นวลเนื้อแก้วรับปากอย่างมั่นใจ นิมมานสนิทกับน้องสาวคนเล็กมากเป็นพิเศษงานแต่งงานเป็นงานสำคัญที่สุดของนิลปัตต่อให้เขายุ่งแค่ไหนจะต้องปลีกตัวมาจนได้ โชคดีนะที่หนูเรียนวรรณคดีมาเพิ่งเห็นประโยชน์จริงๆจังๆก็วันนี้ล่ะ นิลปัตเหมือนจะพึมพำกับตัวเองมากกว่า ยังไงอ่ะช่วยอธิบายให้ละเอียดหน่อยฉันไม่เข้าใจ พี่สาวคนโตนิ้วหน้า แหม พี่นวลน่าจะพอนึกออก นิลปัตผายมือไปโดยรอบ ราชวงศ์เก่าแก่ขนาดนี้การจะยอมรับใครสักคนเข้ามาเป็นสะใภ้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะต้องตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกว่าเทือกเถาเหล่ากอเป็นใครมาจากบ้านเมืองที่มีวัฒนธรรมเก่าแก่ตระกูลมีสายเลือดที่พอจะสูสีกันหรือเปล่าถึงไม่ได้เป็นสาวอินเดียอย่างที่มหาราณีอยากได้มาเป็นลูกสะใภ้อะแต่หนูก็เป็นคนไทยที่มีศักดิ์ศรีและคุณค่าของผู้หญิงไทยชนิดที่ไม่อายใครมีวัฒนธรรมและประเพณีของเราสืบทอดมายาวนานโชคดีที่พ่อของเราเป็นทูตแล้วหนูเองก็เรียนมหาวิทยาลัยระดับไอวี่ลีกแห่งเดียวกันกับเจ้าชายชัยทัศน์ไม่อย่างนั้นน่ะมหาราณีคงจะหาเรื่องตำหนิหนูได้อีกหลายเรื่อง เธอไม่มีความสุขใช่ไหมอะนิลปัต นิลปัตพร่ำพูดเสียยืดยาวนวลเนื้อแก้วเห็นร่องรอยกังวลในดวงหน้าสวยหวานของน้องสาว มีอะไรกันแน่ยายนินเล่ามาให้ละเอียดที่เธออยากให้ฉันมาอยู่ด้วยอ่ะไม่ใช่แค่เรื่องเตรียมตัวแต่งงานแน่ๆแหม <laughs> สมกับเป็นพี่สาวของหนูแท้ๆนิลปัตหัวเราะออกมาได้หากนวลเนื้อแก้วรู้สึกว่าเป็นเสียงหัวเราะที่เฟื่อนฝาดไม่สดใสเหมือนคนกำลังจะแต่งงานสักนิด น้องสาวคนเล็กของบ้านสวมสารีสีชมพูสดใส ขับให้ผิวพรรณของเธอผุดพองนิลปัตมีใบหน้าเรียวรูปไข่วันนี้เธอแต่งหน้าอ่อนๆดูแล้วสวยหวานแต่ไม่เก๋อย่างนวลเนื้อแก้ว เรือนผมดกดำยาวสลวยรวบเป็นมวยหลวมๆมุ่นอยู่ที่ท้ายทอยติดผมด้วยเครื่องประดับรูปดอกแมกโนเลียทำด้วยทองคำประดับพลอยสีสวย หนูกำลังมีปัญหาจริงอย่างที่พี่นวลว่านั่นล่ะ น้องสาวของเธอสารภาพออกมาในที่สุด ดูเหมือนมหาราณีศศิประไพเธอจะไม่ปลื้มหนูสักเท่าไหร่อ่ะ นั่นไงนึกเอาไว้แล้วไม่มีผิดนวลเนื้อแก้วถอนใจยาวการแต่งงานระหว่างน้องสาวของหล่อนกับเจ้าชายชัยทัศน์เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและพระบิดาพระมารดาของเจ้าบ่าวไม่น่าจะรู้เรื่องด้วยซ้ำ อย่าไปสนใจเลยเธอแต่งงานกับเจ้าชายไม่ได้แต่งกับมหาราณีสักหน่อยแม่ผัวลูกสะใภ้ก็อย่างนี้ล่ะ นวลเนื้อแก้วปลอบใจน้องสาวขณะที่อินลารีบย่อกายแล้วเดินเลี่ยงออกไปจากห้องอย่างรู้หน้าที่ รอให้ผ่านพิธีแต่งงานไปก่อนแล้วทุกอย่างก็คงจะดีขึ้นเอง หล่อนยังไม่มีโอกาสถามนิลปัตว่าแต่งงานแล้วจะไปอยู่ที่ไหน กลับนิวยอร์กหรืออยู่ที่มันตราปุระ ถ้าแต่งเสร็จแล้วบินกลับไปอยู่ที่นิวยอร์กหนูคงไม่กลุ้มเท่าไหร่อ่ะ นิลปัตเหมือนจะรู้ว่าพี่สาวกำลังสงสัยในประเด็นนี้ แต่แต่งเสร็จแล้วอ่ะ เจ้าชายจะประทับอยู่ที่มันตราปุระ เตรียมสืบทอดขึ้นเป็นมหาราชาองค์ต่อไปนี่สิคะ ที่ทำให้หนูกลุ้มใจอ่ะ เลี่ยงไม่ได้หรอก เจ้าชายเป็นองค์รัชทายาทจะไปอยู่นิวยอร์กได้ยังไงอ่ะ ส่วนเธอต่อไปเธอก็ต้องเป็นมหาราณี กับเรื่องแค่นี้ต้องอดทนเข้าไว้ นวลเนื้อแก้วทำเสียงเข้ม และที่สำคัญที่สุด เธอรักเจ้าชายไม่ใช่เหรอยายนิน รักนะรักอยู่หรอกค่ะ นิลปัตถอนใจยาว แต่หนเนี้ย ความรักดูเหมือนไม่ได้ช่วยสักเท่าไหร่ หนูกำลังจะหมดความอดทนอยู่แล้วอะพี่นวลรู้ไหมว่ามาถึงมันตราปุระ หนูเพิ่งรู้ว่าที่จริงแล้วอะมหาราณีได้เตรียมเจ้าสาวเอาไว้ให้เจ้าชายอีกคน เวรกรรม นวลเนื้อแก้วพูดได้แค่นั้น ก็ยกมือขึ้นกุมขมับ รู้สึกปวดหัวแล่นขึ้นมาเป็นริ้วๆ ก็ไหนบอกพี่ว่ามหาราณีเรียกตัวเธอมามันตราปุระ เพราะจะให้เข้าคอร์สเตรียมตัวเป็นเจ้าสาว และทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้อะ นิลปัตยังคงถอนใจ พร้อมกับส่ายหน้าไปมา ก็หลอกให้หนูมาให้ดูตัวไงคะ รู้กันทั้งวังว่ามหาราณีไม่โปรดสะใภ้ต่างชาติ ทรงเตรียมลูกสะใภ้แบบที่อยากได้เอาไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะ ชื่อว่าสาวิตรี สาวิตรี นวลเนื้อแก้วหน้ายุ่ง ค่ะ นิลปัตพยักหน้า ที่เลวร้ายยิ่งกว่าก็คือ หนูเพิ่งทราบว่าสาวิตรีเคยเป็นแฟนเก่าของเจ้าพี่ชัยทัศน์มาก่อน เป็นแฟนกันตอนที่เสด็จไปเรียนอเมริกาใหม่ๆ เจ้าพี่เล่าว่าคบกันอยู่พักหนึ่งก็เลิกรากันไป แต่ยายสาวิตรียังไม่ยอมเลิกราไปง่ายๆ เธอเที่ยวปล่อยข่าวว่ายังรักกับเจ้าชายชัยทัศน์อยู่ยายนั่นน่ะยังพูดด้วยนะคะว่าเจ้าชายยังเรียกเธอให้ไปเข้าเฝ้า ถวายการปรนนิบัติรับใช้อย่างใกล้ชิดอยู่เสมอๆ พี่นวล หนูไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้เลยอะเหมือนตัวเองกลายเป็นตัวตลก ให้ใครต่อใครเขาหัวเราะเยาะ แล้วเจ้าชายว่ายังไงบ้างอะ นวลเนื้อแก้วชักไม่พอใจว่าที่น้องเขยขึ้นมาตังหงิดตังหงิด ถ้าพ่อกับแม่รู้เข้า คงจะบังคับให้หล่อนพาตัวนิลปัตกลับเมืองไทยเป็นแน่ ท่านว่าเคยเป็นแฟนกับสาวิตรีจริง แต่เลิกกันไปนานแล้ว นิลปัตว่า ท่านรับสั่งให้หนูหนักแน่น อย่าสนใจเรื่องที่สาวิตรีเที่ยวพูดพล่าม น้องสาวของหล่อนหน้ามุย แต่อย่างว่าล่ะค่ะ ยังไงหนูก็อดหวั่นไหวไม่ได้ ยิ่งมหาราณีทำท่าเหมือนถือหางสาวิตรี หนูยิ่งรู้สึกแย่ น้ำเน่ามากๆอ่ะ นวลเนื้อแก้วพลอยหน้ามุ่ยไปด้วยเคยได้ยินเรื่องเหล่านี้ในนิยายไม่คิดเลยว่าจะต้องมาเจอเข้ากับตัวเอง ไม่ต้องกลัวนะนิลปัตยังไงเจ้าชายก็เลือกน้อง เจ้าพี่กีริศก็ทราบเรื่องนี้นะคะ นิลปัตไม่ทันสังเกตว่าพี่สาวหน้าแดงขึ้นมาวูบหนึ่งเมื่อได้ยินหล่อนเอ่ยถึงเจ้าชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ผู้นั้น ท่านน่ารักมากคอยช่วยเหลือให้กำลังใจหนูอยู่ตลอดเวลาถ้าไม่ได้เจ้าพี่กีริศหนูคงถอดใจไปนานแล้ว เจ้าหญิงลักษมีล่ะ นวลเนื้อแก้วนึกได้ว่าเจ้าชายยังมีน้องสาวอีกหนึ่งองค์ ฉันเป็นเพื่อนเรียนชั้นเดียวกันมากับสาวิตรีแค่เนี้ยพี่นวลคงเดาได้ว่าท่านเชียร์ใคร นิลปัตพยายามหาคำมาอธิบายเจ้าหญิงองค์สุดท้ายของราชวงศ์ แต่ก็พูดยากเพราะเห็นชอบความสนุกสนานร่าเริงแบบนั้นเถอะแต่เอาเข้าจริงอ่ะหนูว่าเจ้าหญิงเป็นคนที่เราอ่านไม่ออกเลยล่ะหน้าตายิ้มแย้มแต่ในใจคิดอะไรไม่มีใครรู้ ไม่ได้ร้ายใส่เธอก็โอเคแล้วล่ะ นวลเนื้อแก้วสรุป ตกลงเรื่องสาวิตรีว่ายังไง เจ้าชายก็อาละวาดวังแทบแตกนะสิคะ น้องสาวเล่า ค่อยยังชั่วนวลเนื้อแก้วถอนใจนี่ถ้าเจ้าชายชัยทัศน์ไม่ทำอะไรให้เห็นว่าพยายามจะปกป้องเจ้าสาวของเขาแล้วก็ไม่ต้องรอให้ถึงมือพ่อกับแม่หรอกหล่อนนี่ล่ะจะลากตัวนิลปัตกลับเมืองไทยเสียเดี๋ยวนี้เลย